หมวกกันน็อคราคา แปดหมื่นหกพัน ก็สวัสดีนะครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม Mike Sakonnakhon นะครับ ก็จะพามารีวิว หมวกกันน็อคเอ่อ AGV นะครับ Pista GP-R นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับของ AGV แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะต่างจากตัว Pista ธรรมดาก็มีแค่นี้นะครับ มีช่องลมด้านหลังแล้วก็ ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มมาความแหลมเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังที่แตกต่างจากตัว Pista นะครับ ตัวเก่านะครับ โอเคครับ แล้วที่ได้ชื่อ Pista นี่ก็เพราะว่าหมวกใบนี้มันเป็นอ่า pure carbon นะครับ เป็น pure carbon ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเป็น pure carbon นะครับ แต่ว่าก็ทำทำลายอะไรใส่นะครับ เป็นสีพวกนี้นะครับ แต่ว่าจะมีบางรุ่นที่จะเป็นตัว pure เฉยๆนะครับ แบบ ไม่มีลายอะไรเลยนะครับ ตัว เป็นเป็นสีแบบเรียบๆก็มีนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าผมติดกล้องเข้าไปแล้วนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตามไปดู ช่องลมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือถ้าของ Pista ตัวธรรมดานะครับ ก็จะไม่มีตัวพลาสติกโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะแหลมออกไป คือเวลาเราหมอบลมก็จะเข้าง่ายกว่าเดิมครับ เหมือนเป็นตัวดักอากาศนะครับ ก็ทำดักอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นตัว Pista รุ่นเก่าก็จะไม่มีครับแบบนี้ ส่วน ช่องอ่าช่องลมข้างบนนะครับ ก็จะเป็น ตัวตัวกรอบข้างๆจะเป็นสีโครเมียมนะครับ โครเมียมสีเงินนะครับ อ่า นะครับ ก็จะใช้จุกยางครับปิดจะไม่เหมือนคอซ่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้หายนี่สวยเลยนะครับ ถือว่าแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ พี่กรบอกมานะครับ ตัวนี้ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ ก็เปิดปิดไม่ได้เหมือนตัวคอซ่านะครับ ถ้าคอซ่านี่จะเปิดปิดได้เลยนะครับพวกนี้ แต่อันนี้คือเราต้องเอาลูกยางอะไรพวกนี้มาปิดเองนะครับ ก็จะลำบากหน่อยเวลาหน้าฝน แต่ตัวด้านล่างนี้เราเปิดปิดได้เลยนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างนี้เปิดปิดได้เลยนะครับ ก็ใช้ มือไปงัดข้างล่างหน่อยนะครับ นี่ครับ เปิดปิดได้เลยนะครับ เห็นไหมปึ๊บ อยากให้ดูชัดๆนะครับ จึ๊บ อ่า โอเค ส่วนลายนี้จะเป็นลายของนักแข่งชื่อว่าโคนเมียนะครับ โคนเมีย เป็นภาษา สเปนครับ ภาษาสเปนเนี่ยครับ นะครับ ชื่อของแก โคนเมียนะครับ โคนเมีย แต่ถ้าจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็โจแอนก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้า ถ้าชอบชื่อต้นตำรับก็โคนเมียนะครับ โคนเมีย แล้วก็ World Champion อันนี้ก็คือ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเขาได้แชมป์นะครับ เป็นแชมป์ โมโตทู สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ เลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็นใบ เขาเรียก ใบมะกอกนะครับ ใบมะกอกพวกนี้ ก็จะเป็นลายคาร์บอนนะครับพวกนี้ สีจะออกสีทองทองนะครับ เป็นกากเพชรหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เวลากระทบแสงไฟ ตัวนี้ก็ เป็นทองธรรมดานะครับ สี นี่ก็เป็น AGV อ่า ที่ราคาหมวกมัน แปดหมื่นหกพัน เนี่ยก็เพราะว่า ผมใส่อะไหล่แต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ที่จริงนี่หมวกราคาประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับ อันนี้ก็ไปซื้อที่ร้านพี่กรณ์ฮาชินะครับ ก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์จากแกนะครับ แต่ว่า แกบริการดีนะครับ เห็นเขารีวิวมาเยอะก็เลยไปซื้อที่ร้านแกนะครับ แต่ว่าผมไปก็บริการดีจริงครับพี่กรณ์ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหมวกนะครับ ถ้าถ้าเป็นหมวกธรรมดาเพียวๆนี่จะเป็นชิว นี่ครับ ชิวใส แต่นี่คือผมซื้อชิวประหลอดทองเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกล้องกันก่อนเลยนะครับ กล้องนี้เป็น GoPro Hero สี่ นะครับ แล้วก็ปั้นฐานขึ้นมา ให้ติดกับตัวนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ไล่น็อตทองนะครับ ตัวยึดนะครับ ไล่น็อตทอง ตัวนี้ก็เป็นน็อต ซี เอ็น ซี สีฟ้าก็ซื้อมา ส่วนนี้ก็เป็นเคสแต่งนะครับ สีดำของ GoPro นะครับ แล้วก็เจาะรูใส่ สายไมค์ได้นะครับเนี่ยครับ ส่วน ไมโครโฟนผมซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็เซ็ตกล้องรวมกับสายไมค์แล้วก็อุปกรณ์เสริมแล้วก็ memory นะครับเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ เซตนี้นะครับ รวมไมค์แล้วนะครับ รวมเคสแต่งด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เซน่า สามสิบ เค ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ อันนี้เอาขึ้นได้นะครับ ปั๊บนี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชิวประหลอดทองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้จาก คนในกลุ่มพี่ขิมนะครับ ขับ อาร์ เอส วี โฟร์ นะครับ รุ่นพี่นะครับ เป็นรุ่นพี่ ก็นี้ สี่พัน นะครับ ตัวนี้ สี่พัน บาท รวมส่งนะครับ รวมส่ง รวม ตัวนี้ สี่พัน บาทนะครับ ชิวประหลอดทอง ต่อมาจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานหล่อนะครับ เป็น pure carbon นะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ pure carbon นะครับ แต่ว่างานหล่อมันจะไม่สู้งานที่มากับมันนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยตรงหรือว่าเข้าล็อกเท่าไหร่นะครับ ต้องได้บีบเข้านิดนึงนะครับ เป็นงาน pure carbon ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ มีกัดบ้างเล็กน้อย ถ้าไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน็อตโปรโบนะครับ โปรโบสีทองนะครับ น็อตไทเทเนียมแท้นะครับตัวนี้ ก็ราคา เก้าร้อย นะครับ สามตัวนะครับ ก็ซื้อร้านพี่กรณ์เหมือนกันนะครับ อ่าเซน่าบลูทูธตัวนี้ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ก็เป็นบลูทูธติดหมวกกันน็อกนะครับ ก็ฟังเพลงได้ ฟังวิทยุได้ อินเตอร์คอมได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับ คือข้อเสียนี้ที่ผมเจอมาจะเป็นเรื่องการเก็บเสียงยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เวลาวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นนี่เสียงลมเริ่มดังแล้ว ดังแบบปี๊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 บ คือ คือถ้าใครได้ดูคลิปผมตั้งแต่ผมซื้อหมวกใบนี้มานี่ก็จะรู้เลยนะครับว่าเสียงลมนี่ดังมาก เวลาขับรถก็เห็นถามกันบ่อยมาก เสียงลมดังจังเลยครับอะไรเงี้ย คือตอนใช้บิโมล่านี่ผมติดไมค์ใส่ไว้ตรง ข้างๆนวมนะครับ ก็ยังไม่มีเสียงดังขนาดนี้นะครับ ยังเก็บเก็บเสียงดีกว่าหมวกใบนี้นะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันเลยนะครับ คือยังเก็บเสียงไม่ดีนะครับ แล้วก็ น้ำหนักยัง ผมผมพูดตรงๆเลยนะ น้ำหนักนี้ยังเยอะกว่าตัว เอ จี วี Corsa นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีที่เปิดปิด นี้ถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกันนะ ผมว่า แต่ว่ามันก็ดูสวยดี มันมันต้องใช้ลูกยางปิดนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ข้อเสียมีสองอย่างนะครับ นอกนั้นข้อดีก็จะมีลู่ลมดี แล้วก็ รูปทรงสวยงามนะครับ ทรงผมว่าผมผมชอบตัวนี้มาก ถือว่าสวยนะครับสำหรับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นหลอดดูดน้ำนะครับ ก็คือถ้าถ้าไม่ได้ใช้จริงๆก็ถอดออกก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เวลาขับทั่วไปนะครับ มันก็จะยึดอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ อ่าสติกเกอร์แต่งนะครับ ตัวนี้รวมกับตัวนี้นะครับ ประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ สองตัว ตัวนี้ผมก็ตัดเองเลยนะครับ เป็นคำว่าไม้นะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็เห็นหลาย channel เลยนะครับ ที่ใช้หมวกใบนี้นะครับ ก็จะมีพี่แบงค์ แล้วก็เอ่อ channel พี่วิวแอดดิกนะครับ แล้วก็ พี่แพรอาวันนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ หมวกลายนี้เยอะมาก ถือก็ถือว่าฮิตมากลายนี้ เพราะว่าผมว่าดูมันก็สวยจริงนะ มันเป็นสีทองนะครับ แล้วแบบ มันไม่ไม่หวือหวาสีมันไม่เยอะเกินไปอ่ะ พอดีพอดีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เป็นกากเพชรนะครับ โอเค แล้วก็ หมวกนี้มีมอกด้วยนะครับ นี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าพี่จ๋าเราจะจับนะครับ เรื่องหมวกไม่มีมอกนะครับ มีนะครับ ส่วนตัวผมก็โอเคนะ ประทับใจกับหมวกใบนี้มาก ก็ชอบลายด้วย แล้วก็ เวลาขี่เร็วๆก็อาการส่ายถือว่าน้อยนะครับ ส่ายหัวส่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีหลวมมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็ สำหรับไว้ใส่ขับในเมืองธรรมดาชิวๆนะ ถ้าออกต่างจังหวัดผมแนะนำว่าเอาแน่นขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ L นะครับ ครับ ที่จริงหมวกจะเป็นสีฟ้าออกมิ้นๆครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น Leopard ครับ น่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับผม หมวกใบนี้ก็เป็นหมวก limited ด้วยนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ พันห้าร้อยใบในโลกนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเห็นไหมเนาะ นี่ครับ พันห้าร้อยใบในโลกนะครับ ของผมนี่ใบที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ อ่า นี่ครับ ไซส์ก็มีบอกนะครับ เอ็กซ์ แอล มอก แล้วก็ Made in Italy นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพียวคาร์บอน สวยมากนะครับ ก็ถามว่า หนักไหมก็ยังหนักอยู่นะครับ ผมว่า แต่ก็ไม่มากนะครับ คือเคยยกของพวกโชโชอิเนี่ย รู้สึกว่ายังหนักกว่านะครับ แต่ว่าตัวนั้นเก็บเสียงดีกว่านะครับ กับแอร์ไลน์ครับ เก็บเสียงดีมาก ตัวนี้ยังสู้เรื่องเก็บเสียงยังไม่ได้นะครับ พวกนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็ไปจัดมาใส่ได้นะครับ ใส่ไปลงสนามมากับน้องเบลกับพี่น้ำรู้สึกว่า หล่อมากนะครับ โอเคครับยังไงก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ